อันนี้แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ฉุกเฉิน
อืม
ไม่มีพินัยกรรมอะมรดกจะไปที่ใครสมมติหนี้ยังไม่หมดแต่มันตายไปก่อนนะฮะลูกหลานจะต้องชดใช้หนี้ต่ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยหนี้มันไม่ได้ตกเป็นภาระของลูกหลานค่ะ
อืม
ยกเว้นแต่หนี้ที่มีหลักประกัน แล้วเราจะเช็คได้จากไหน
อืม
คือเช็คที่คปภ.ค่ะ เพราะเป็นหน่วยงานกลางที่ควบคุมเรื่องของการทำประกันชีวิตโดยเฉพาะคุณแคร์รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเงินประกันเนี่ยหลายพันล้านบาท
อืม
ที่ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ไปเอาหมายความว่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
คือเขาไม่รู้ไงใช่ไหม
ให้เขาไม่รู้ว่าคนตายอ่ะมีสิทธิ์อะไรบ้าง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Untold นะครับ เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครบอกแต่เราจะบอกให้คุณรู้นะครับ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันยากเกินกว่าการจะมองข้ามจริงๆ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการสูญเสียแน่นอนครับ ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คุณพร้อมที่จะรับมือกับมันหรือยังนะครับ ต้อนรับคุณแพรจาก Investment f r e p e นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันแล้วคุยถึงเรื่องการสูญเสียเลยเศร้าจัง
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมฮะแต่การสูญเสียเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องเตรียมบ้าง
อืม แพรให้ไว้5 step ด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือให้เราเตรียมเอกสารที่สำคัญก่อนที่เราจะไปแจ้งการเสียชีวิต เอกสารที่สำคัญนั้นก็คือใบรับรองการตายค่ะแล้วก็ใบรับแจ้งการตาย
ครับ เออ
สองใบนี้เนี่ยขอไว้เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะไปเอาใบมรณบัตรส่วนข้อ2เมื่อเราเตรียมเอกสารที่สำคัญเหล่านี้เสร็จแล้วค่ะเราถึงจะไปแจ้งการตาย
อืม
ที่สำนักงานเขตหรือว่าสำนักงานอำเภอภายใน 24 ชั่วโมงด้วยนะหลังจากที่มีการเสียชีวิตค่ะหรือว่าหลังจากที่มีการพบศพนอกจากเอกสารที่แพรได้พูดไปในข้อแรกแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ตายด้วย
ครับ อืม ครับ
ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านด้วยนะที่เขาเรียกว่าทล14
อืม ครับ อะฮะ
เป็นฉบับจริงที่ผู้ตายมีชื่ออยู่ค่ะ
ครับ
ข้อที่3ก็คือการจัดเตรียมพิธีศพละ
อันนี้เป็น step ที่พอจะรู้
แล้วคุณแคร์รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหน่วยงานรัฐต่างๆค่ะที่เขาจะช่วยเหลือเรื่องเงินจัดทำพิธีศพด้วยสำหรับคนที่ผู้ตายเนี่ยเขาเป็นผู้ประกันตนหรือว่าทำประกันสังคมไว้อันนี้จะได้ช่วยเหลือเงินช่วยเหลือค่าทำศพด้วยค่ะ
อือฮึ ครับ
อีกอันนึงก็คือเขาเป็นสมาชิกในกองทุนสงเคราะห์หรือเปล่าหรือบางครั้งเนี่ยหน่วยงานรัฐต่างๆก็จะมีเงินช่วยเหลือมาให้อันนี้ต้องตรวจสอบสิทธิ์อีกทีนึง
อืม ครับ
หรืออีกอันนึงเนี่ยที่หลายคนไม่รู้ก็คือต้องตรวจสอบค่ะว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นสมาชิกกองฌาปนกิจหรือเปล่าซึ่งเขาก็จะมีเงินช่วยเหลือมาให้ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือญาติจะต้องตรวจสอบว่า
อะฮะ
ผู้ตายเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรบ้างเช็คข้อที่4ก็จะเป็นเช็คที่นอกเหนือจากหน่วยงานรัฐละนั่นก็คือประกันชีวิต
อะฮะ
ดูว่าผู้ตายเนี่ยได้ทำประกันชีวิตหรือเปล่าหรือว่ามีสิทธิ์อื่นๆหรือเปล่าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ทำประกันชีวิตก็จะมีเงินช่วยเหลือ
ครับ อืม
ในส่วนนี้มาด้วย สิทธิ์อื่นๆ อย่างเช่นอะไร นอกเหนือจากประกันชีวิตก็คือพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไป ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าคุณแคนและคุณผู้ชมก็น่าจะมีคำถามที่สำคัญก็คือว่าแล้วเราจะเช็คได้จากไหน
อืม
วิธีง่ายๆเลยคุณแคนคือเช็คที่คปภ.ค่ะ ซึ่งคปภ.เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานกลางที่ควบคุมเรื่องของการทำประกันชีวิตโดยเฉพาะ
อืม
ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือดูเรื่องของการจัดการมรดกและทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต ก็ให้เราดูนะคะว่าผู้ตายเนี่ยเขามีบัญชีธนาคารอะไรบ้าง มีสินทรัพย์อื่นๆอีกไหม สินทรัพย์ทางการเงินค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ และที่สำคัญเลยต้องเช็คว่าผู้ตายได้ทำพินัยกรรมหรือเปล่า
เออนี่สำคัญอันนี้พอจะรู้
ใช่ใช่ใช่
โอเคมันก็ดูเยอะเหมือนกันนะน่าจะต้องจดไว้เลยเพราะว่าสำคัญมาก่ๆแล้วทำไมเราถึงจะต้องทำทุกอย่างภายใน24ชั่วโมงอะ
ใช จริงๆอ่ะมันจะมีปัญหาตามมา 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกก็คือผิดกฎหมายเลยค่ะ
ครับ
ผิดกฎหมายในที่นี้โดนโทษปรับด้วยนะคุณแคน ถ้าแจ้งล่าช้า
อืม
ปรับไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ
ครับ
ยังมีเรื่องของอาจจะถูกตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย การที่ญาติเนี่ยไปแจ้งล่าช้า โดยที่ไม่มีเหตุผลที่ต้องแจ้งล่าช้า
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเหตุอันสงสัยใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงแจ้งล่าช้าล่ะ
อืม
คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ตายหรือเปล่าก็คือเป็นเหตุสงสัยเรื่องของการเสียชีวิตของผู้ตายว่ามันอาจจะมีเงื่อนงำก็ได้
ครับ
ปัญหาข้อที่2ที่จะตามมาก็คือปัญหาในการทำธุรกรรมทางการเงินละ ถ้าเราจะไปเบิกเงินค่าประกันของผู้ตายอะค่ะเพื่อเอาเงินก้อนมาใช่ไหมหากเราเตรียมเอกสารไม่ครบถ้วน
ครับ
จะทำให้การเบิกจ่ายนั้นล่าช้า หรือว่าอาจจะเบิกจ่ายไม่ได้ บัญชีธนาคารค่ะของผู้ตายเนี่ยอาจจะถูกระงับได้ ข้อที่3ค่ะก็จะเป็นปัญหาด้านการจัดการทรัพย์สินและมรดก ก็จะเกี่ยวโยงกับข้อที่2นิดหน่อย ถึงแม้จะได้รับมรดกจากผู้ตายค่ะ ถ้าไม่มีใบมรณบัตรจะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกจากผู้ตาย
อะฮะ
แม้จะเป็นชื่อของเราก็ตาม
คราวเนี้ยแล้วไอ้สิทธิ์ต่างๆที่บอกว่าผู้เสียชีวิตควรจะได้เนี่ยมันคือมีอะไรบ้างและจะรับเงินเหล่านั้นเนี่ยยังไง
ค่อยๆเริ่มไปละกันจากเงินประกันก่อนละกันนะคะคุณแคร์รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเงินประกันเนี่ยหลายพันล้านบาท
ครับ อะฮะ อืม
ที่ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ไปเอาหมายความว่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
คือเขาไม่รู้ไงใช่ไหม
ให้เขาไม่รู้ว่าคนตายอ่ะมีสิทธิ์อะไรบ้าง
อืม
หนึ่งเลยนะคะก็คือเงินชดเชยจากประกันชีวิต
อืม
ให้ญาติเนี่ยตรวจสอบเลยว่าผู้ตายเนี่ยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งสำคัญมากกว่าก็คือต้องตรวจดูด้วยว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์และแน่นอนว่าเงินก้อนนี้เนี่ยแพรเชื่อว่ามันเป็นเงินที่สามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของญาติได้อย่างดีเลยหนึ่งในนั้นก็คือช่วยในการทำศพด้วยหรือถ้าเกิดผู้ตายมีหนี้ก็เอาไปจัดการหนี้ต่างๆได้อีกด้วยค่ะ
อืม ครับ อันเนี้ยเราจะรู้ในกรณีที่เขามีเอกสารกรมธรรม์อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดไม่มีเลยอะเราไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าเนี่ยจะไปเช็กจากตรงไหนได้
เช็คจากคปภ.เจ้าเดิมเลยคุณแคนเหมือนเดิมเลย
อ๋อโทรได้เหมือนเดิม อะฮะ
119 186 นะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเรามาดูกันบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากประกันชีวิตอะไรที่จะช่วยเหลือญาติได้อีกบ้างใช่ไหมคะ ก็จะมีเงินจากประกันสังคมสำหรับผู้ตายที่เป็นผู้ประกันตนที่ทำประกันสังคมและไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 หรือว่าคนที่เป็นอาชีพอิสระคือมาตรา 40 ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ได้ทั้ง 3 มาตราเลย สิ่งที่จะได้รับคืออะไรบ้าง ก็คือค่าทำศพ 50,000 บาทค่ะ
อืม
อันที่ 2 ก็คือเงินสงเคราะห์กรณีตาย ส่งเงินสมทบ 36 ถึง 119 เดือนจะได้ 2 เท่าของค่าจ้างเฉลี่ย
ครับ
ส่งเงินสมทบ 120 เดือนเป็นต้นไปค่ะ จะได้ 6 เท่าของค่าจ้างเฉลี่ย อันที่ 3 ที่จะได้รับก็คือเงินบำเหน็จชราภาพค่ะ
อืม
เป็นเงินสะสมของผู้ประกันตน ทายาทสามารถขอรับได้ ซึ่งคุณแคนรู้ไหมคะว่าใครจะสามารถจัดการเรื่องของเงินนี้ได้สำหรับประกันสังคมค่ะ ต้องเป็นแบบคนที่ใกล้ชิดกับผู้ตายมากๆ
อือฮึ
อย่างเช่น คู่สมรสสามีภรรยาค่ะ บุตรแล้วก็บิดามารดา
ฮะ ครับ
ส่วนเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างก็จะมีใบคำขอรับสิทธิ์ค่ะ แล้วก็มีบัตรประชาชนผู้จัดการศพเนาะ มีใบมรณบัตรและเอกสารแสดงความเป็นผู้จัดการศพ
อืม
สมุดบัญชีธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์บัตรประชาชน เมื่อกี้สิ่งที่แพรพูดไปอะว่าใครสามารถจัดการเงินได้เนี่ย ศัพท์ในทางกฎหมายเนี่ยเขาจะเรียกว่าผู้จัดการศพ
ครับ
เหมือนผู้จัดการส่วนตัว ส่วนขั้นตอนในการยื่นคำขอจะมี 4 ขั้นตอนที่สำคัญด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือให้เรากรอกแบบสปส.นะคะ
อือฮึ
2-01 พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ข้อที่ 2 ก็คือให้ไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคม หรือว่าส่งผ่านไปรษณีย์หรือว่าอีเมลก็ได้
อืม
ส่วนข้อที่ 3 ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็แจ้งผลกับเรา แล้วก็รอเช็คเงินโอนก็จะเข้าบัญชีตามที่แจ้งไว้
ครับ
เท่านี้เราก็จะได้เงินเอามาจัดการค่าทำศพละ
คือฟังดูเนี่ยมันมีสิทธิ์หลายอย่างมากๆเลยนะมันนำไปสู่เรื่องนี้ว่าผมเคยได้ยินสองคำ คำว่าเงินบำเหน็จชราภาพกับเงินบำนาญชราภาพ ต่างกันยังไงอะ
เงินบำเหน็จชราภาพก็คือว่าถ้าผู้ตายเสียชีวิตไปเนี่ยญาติจะได้รับเป็นเงินก้อน ส่วนเงินบำนาญชราภาพเนี่ยก็คือจะได้รับทยอยระหว่างเดือนไปตลอด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในกรณีของเงินบำเหน็จชราภาพอะมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานประจำมา แล้วก็ออกไปทำเป็นฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจตัวเองในภายภาคหลัง
อืม อา
แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินต่ออันนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
ก็จะได้เป็นเงินบำเหน็จชราภาพค่ะ
อืม ครับคราวเนี้ยถ้าเกิดคนที่ฟังอยู่นะครับคนที่มีชีวิตอยู่รู้สึกว่าตัวเราเองที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้เหมือนกันต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ 3 ข้อหลักๆเลยคุณแคนข้อแรกเนี่ยแพรคิดว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาโลกแตก
ครับ
แล้วก็มักจะเห็นข่าว
อืม
โดยเฉพาะข่าวที่แบบคนมีเงินน่ะ ก็คือปัญหาเรื่องของพินัยกรรม
อืม
เพื่ออะไร เพื่อความอุ่นใจนะคะทำให้แบบมีความชัดเจนว่าเราเนี่ยมีทรัพย์สินเท่านี้แม้จะมากแม้จะน้อย
อะฮะ ครับ
แต่มันจะชัดเจนเลยว่าเราจะแบ่งให้ใครเป็นสัดส่วนเท่าไหร่
อืม ครับอันนี้แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ฉุกเฉิน ไม่มีพินัยกรรมอะมรดกจะไปที่ใคร
มันก็จะเป็นไปตามกฎหมายมรดกค่ะ ตามลำดับขั้น คุณแคนคิดว่าใครจะได้อันดับแรก
หลังจากที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
อ่า
คู่สมรส
ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ไหม
อันที่สองก็คือบุตรค่ะ
ครับ
แล้วถึงจะเป็นบิดามารดา ก็คือเป็นไปตามลำดับขั้นแบบนี้ข้อที่2นะคะก็คือให้เราเคลียร์หนี้สินเพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานเนาะ
โอเค อืม
เรารักใครเราก็ไม่อยากจะส่งต่อหนี้เนาะให้เขาจดจำแต่สิ่งดี
ครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะเอาจริงๆคนบางคนก็เคลียร์หนี้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดสมมติหนี้ยังไม่หมด
ๆอ่าอ่า อืม
แต่มันตายไปก่อนนะฮะลูกหลานจะต้องชดใช้หนี้ต่ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหนี้มันไม่ได้ตกเป็นภาระของลูกหลานค่ะ
อืม
ยกเว้นแต่หนี้ที่มีหลักประกันอย่างเช่นหนี้ที่มี
เอาบ้านค้ำไว้อยู่
บ้านค้ำรถค้ำไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยตรงส่วนนั้นเองเนี่ยต้องเอาสินทรัพย์ที่ค้ำประกันเนี่ยเอาไปจ่ายคืนให้กับเจ้าหนี้
อะฮะ อืม
ลูกหลานจำเป็นจะต้องเอาสินทรัพย์นั้นน่ะไปเคลียร์หนี้ก่อน
อืมอือๆๆ
คือไม่สามารถเอามารับมาได้เลย
เพราะมันเป็นสิ่งที่ค้ำประกันไว้อยู่
ใช่ ต้องเอาไปเคลียร์หนี้ก่อน แต่ว่ามันมีกฎหมายที่ระบุมาแบบนี้ค่ะว่าหนี้ที่ลูกหลานจะชดใช้อ่ะมันจะไม่เกินกว่าสินทรัพย์ที่เขาจะได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นหนี้ที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกัน
เรื่องนี้ อืม
ก็คือจบไปเลย ข้อที่3นะคะก็คือให้เราทำประกันชีวิตไว้อย่างน้อยก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้
อืม ครับเราพูดถึงเรื่องของประกันชีวิตมันมีคำถามหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราควรจะต้องทำประกันชีวิตทุนประกันเท่าไร มันถึงจะเพียงพออะอันนี้เป็นคำถามที่หาคำตอบยากมากเลยคุณแพร
อืม ค่ะ ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกคุณแคนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีภาระหนี้สินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็พอมีการคำนวณคร่าวๆให้เหมาะกับคนคนนั้นอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม ครับ อืม
คำนวณโดยคิดจากค่าใช้จ่ายต่อปีของครอบครัว
ครับ
คูณจำนวนปีที่เราต้องการดูแลเขา
อาๆๆ
มีทริคอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเราเนี่ยเป็นหลักในการหารายได้นะคุณแคนควรมีทุนประกันอย่างน้อย5-10เท่าของรายได้ต่อปี
อืม
อืม
อะลองไปคำนวณกันดู
ใช่ค่ะ
คร่าวๆว่าเราควรจะต้องเตรียมขนาดไหน
คือถ้าเกิดมีหนี้สินก็ควรที่จะมีทุนประกันที่ครอบคลุมหนี้ทั้งหมดเนาะเพื่อไม่ให้ตกเป็นภาระของครอบครัว
ครับ อะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเรามาเจาะลึกถึงประกันนะครับมีประกันตัวไหนที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับในการที่เราจะวางแผนหรือว่าเสริมในการช่วยวางแผนชีวิตในเรื่องนี้ได้บ้าง
อ่ะ มีตัวหนึ่งที่แพรอยากแนะนำเลยค่ะคุณแคนเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ประกันชีวิตเท่านั้นนะแต่เขาเอาไว้สร้างมรดกของครอบครัวก็คือสร้างความมั่นคงได้ด้วยนะคะมีชื่อเต็มๆว่า
อืม ครับ
PRUe-Legacy Saver ค่ะ
ครับแล้ว PRUe-Legacy Saver เนี่ยตอบโจทย์ยังไงบ้าง
อืม ข้อแรกเลยค่ะชำระเบี้ยสั้นเพราะว่าเราชำระเพียงแค่8ปี
ครับ อืม
แต่ว่าคุ้มครองจนถึงอายุ88ปีเลย
โอ้โฮเลขสวยนะครับ
ข้อที่2นะคะคุณแคนคือรับเงินคืนทุกปีค่ะโดยรับเงินคืนสูงถึง 8.8%ของจำนวนเอาประกันภัยเริ่มต้นค่ะตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่1จนถึงอายุครบ87ปีเลยค่ะมาถึงข้อที่3แล้วค่ะก็คือรับเงินก้อนโตค่ะเมื่อเราอายุครบ88ปีเราจะได้รับเงินคืนสูงถึง 888%ของจำนวนเอาประกันภัยเริ่มต้นค่ะและข้อที่4ค่ะคุณแคนในกรณีที่เราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อะฮะ อืม
เราจะได้รับความคุ้มครองนะคะสูงถึง 1,616% ของจำนวนเอาประกันภัยเริ่มต้นค่ะแต่ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตในกรณีปกติครอบครัวจะได้เงินประกันสูงสุด 808%ที่สำคัญสมัครง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องตรวจสุขภาพเพียงตอบคำถามสุขภาพแบบสั้นๆค่ะเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
คราวนี้แล้ว PRUe-Legacy Saver เนี่ยเหมาะกับใครฮะ
พ่อแม่ที่ต้องการสร้างหลักประกันให้ลูกเลยค่ะ
อะฮะ
ส่วนที่2ก็คือเป็นคนทำงานค่ะที่ต้องการมรดกมั่นคง
อะฮะ
ต้องการความมั่นคงให้กับตัวเองด้วย อันที่3เลยก็คือคนที่อยากลงทุนแบบปลอดภัยค่ะเพราะว่าเขาจ่ายเบี้ยสั้นแต่ว่าคุ้มครองยาวแล้วก็มีเงินคืนทุกปีด้วย
อืม คราวนี้อีกหนึ่งคำถามที่ยอดฮิตมากๆเราควรจะเริ่มทำประกันชีวิตเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม
อืม อืม ยิ่งเริ่มเร็วมันยิ่งดีนะคุณแคนเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มเร็วตอนอายุน้อยๆค่ะสิ่งที่จะได้รับอันดับแรกๆเลยก็คือค่าเบี้ยมันถูก
อืม
เบี้ยจะถูกกว่าตอนที่เราไปทำตอนที่อายุเยอะและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเกิดเราไปทำตอนอายุเยอะอะเราอาจจะทำไม่ผ่านนะเพราะว่าเขาจะมีข้อสงสัยในเรื่องของปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบค่ะอืม
อืม ซึ่งผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ใช่พนักงานประจำแต่ว่าเป็น Freelance คือไม่มีรายได้ประจำ
ค่ะ
แบบเนี้ยควรจะทำประกันไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าประกันเนี่ยเขาทำได้ทุกอาชีพอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนว่าทำได้ทุกอาชีพค่ะเขาระบุไว้เลยนะคะว่าไม่ต้องมีเงินเดือนแบบประจำเนี่ยก็ทำได้
ครับ
ฟรีแลนซ์จะมีปัญหามากๆเลยกับการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆหรือไปขออะไรก็ยากไปหมดเลยใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยแพรก็มองว่าเพราะว่าจ่ายเบี้ยสั้นเนาะแต่ว่าได้รับผลตอบแทนระยะยาวนะคะ
อืม อืม ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแผนที่สร้างมรดกและรายได้ไปพร้อมกันได้ค่ะ
อา
อืม
เนี่ยแหละฮะสุดท้ายนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่เรารู้ได้และทำได้ตอนนี้คือเราสามารถเตรียมพร้อมได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพรฮะจาก Investment f r e p e มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Pru e-Legacy Saver นะครับแผนประกันชีวิตเพื่อการสร้างมรดกแบบยั่งยืนนะครับอย่าปล่อยให้อนาคตเป็นเรื่องของโชคชะตาวางแผนวันนี้เพื่อให้ทุกวันที่เหลือมั่นคงกว่าเดิมก็ติดตามรายการของเราครับ Life Untold เรื่องที่ไม่มีใครบอกแต่เราจะบอกให้คุณรู้ชีวิตมีกันทุกวันดีกว่า